พรุ่งนี้นะครับเราจะมีการ cast งานหรือว่า audition แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ากลัวหรือประหม่าเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ยังไง เดี๋ยวลองมาฟังวิธีนี้ดูครับทำไมถึงกลัวนะฮะสิ่งที่เรามองเนี่ยมันก็จะมองว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินความสามารถหรือมันเกินตัวเราไป ฉะนั้นเราต้องพยายามมองปัญหานั้นเนี่ยให้มันเล็กลงดูครับ เหมือนเวลาที่เราไปจีบผู้ชายหรือผู้หญิงคนคนหนึ่งครับ ตอนแรกที่เราไปจีบเขาเนี่ยเราก็รู้สึกเขินรู้สึกประหม่ารู้สึกกลัวเขาใช่ไหมให้เราเนี่ยลองใจเย็นๆก่อนครับทำตัวสบายๆชิลๆครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แล้วลองพยายามหาข้อดีในตัวเองเนี่ยมาสักข้อหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ว่าฉันจะรำเก่ง ฉันจะเต้นเก่ง ฉันจะเป็นคนมีความสามารถทางด้านใดด้านหนึ่ง คิดขึ้นมาอย่างเดียวก็พอครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เออ เราก็มีข้อดีเหมือนกันนะ เราก็เหมาะสมกับเขาเหมือนกันนะ พอมันมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมาครับ มันจะทำให้สิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราจะไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเหมาะสมกับเรามากขึ้น อย่าไปเกรงอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ แล้วก็คาดหวังให้น้อยลงครับ จนเรารู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมตัวเราเองได้ แล้วความกลัวตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปครับ และสุดท้ายนะครับ เราจะได้งานหรือไม่ได้งานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องๆ แล้วว่าความสามารถเก่งจริงอย่างที่เราเตรียมตัวมาหรือเปล่า ยังไงครูซันเนี่ยก็ขอให้น้องๆเนี่ย cast งานกันผ่านทุกคนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ขอให้เก็บเป็นประสบการณ์ไปปรับปรุงแล้วก็ไปปรับใช้ในครั้งหน้านะครับ รับรองว่าน้องๆเนี่ยจะต้องได้งานอย่างแน่นอนครับ